แล้วถ้ายังไม่เข้าประเทศแล้วถูกส่งตัวกลับเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมคะ อันนี้เป็นคลิปต่อในเรื่องของแบ็คลิสต์นะคะ มาดามจะบอกแบบนี้ค่ะว่าสำหรับคนไทยหรือต่างชาติทุกคนนะคะที่ไปประเทศเกาหลี แต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้เข้าเลยเนาะ แล้วตม.ก็คือซักถามหรือไม่ซักถามอะไรก็ตามเนาะ แต่ว่าให้เซ็นเอกสารหรือบางคนไม่ได้เซ็นอะไรเลยนะคะ แต่ติดตม.แล้วถูกส่งกลับ ในกรณีนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ จะไม่โดนแบ็คลิสต์ค่ะ แต่จะโดนบันทึกประวัตินะคะ มันก็เปรียบเสมือนเป็นผู้มีประวัติเสียว่า เดินทางเข้าไปที่ประเทศเกาหลีนะคะ แต่นะคะตม.เนี่ยไม่ให้เข้าเนื่องด้วยนะคะ เกรงว่าจะไปกระทำผิดกฎหมายนะคะ แอบลักลอบทำงานหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ตามแต่ตม.จะลงบันทึกไว้นะคะ ในแต่ละเคส ซึ่งไอ้ตอนที่ลงระบบของตม.เกาหลีเนี่ย มันจะอยู่ตลอดชีวิตนะคะ ดังนั้นก็เปรียบเสมือนคนที่ไปแล้วติดตม.เนี่ยเป็นประวัติเสียกับประเทศเกาหลีอ่ะทีนี้น้องๆถามว่าแล้วมันมีกรณีไหนที่มันติดแบ็คลิสต์ไหมนะคะ มาดามจะบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้ติดแบ็คลิสต์หรอกค่ะ แต่ว่ามันแค่มีประวัติเสียยกเว้นนะคะเขาตรวจเจอหลักฐานนะคะ อย่างเช่นมาดาม ได้รับงานเป็นที่ปรึกษาเนาะน้องคนนี้นะคะเข้าไปแต่ผลปรากฏว่าเขาตรวจพบนะคะ ว่า น้องคนนี้เขาจะไป ส่งคนไทยเข้าไปทำงานแบบลักลอบทำงานผิดกฎหมายนะคะ หรือเป็นเอเจนซี่อะไรต่างๆเนาะ เมื่อตม.ตรวจพบนะคะ แล้วมันมีหลักฐานผลปรากฏว่าคนนี้ค่ะโดนแบ็คลิสต์ไปประมาณ 10 ปีนะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังกันด้วยเนาะแต่โดยทั่วไปนะคะจะไม่โดนค่ะ คนไทยที่ไปเที่ยวแล้วถูกส่งกลับเนี่ยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าแบ็คลิสต์ค่ะ แต่มันมีประวัติเสียนะคะ พอมีประวัติเสียแล้วผลกระทบนะคะ สะท้อนกลับมาเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ใหญ่ในที่นี้หมายถึงว่านะคะ อย่างเช่น คนไหนนะคะที่เคยติดตม.แล้วเวลาที่น้องจะยื่นวีซ่าเนี่ยโอกาสการผ่านเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นบุคคลมีประวัติเสีย สถานทูตจะเห็นทั้งหมดนะคะ ว่าคุณไปแล้วคุณถูกปฏิเสธนี่ ทำไมคุณถึงไม่ผ่าน เขาก็จะมามองแล้วว่าคุณจะไปแอบทำงานไหมทำไมเจ้าหน้าที่ตม.ถึงให้คุณผ่านนะคะ อาจจะมีผลทำให้วีซ่าเนี่ยมันผ่านยากขึ้นเนาะแล้วก็จะต้องยื่นเอกสารเข้าไป support อธิบายว่าฉันอยากจะเข้าไปเที่ยวจริง ๆนะคะ หรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ เช่น ดิฉันจะบินเข้าไปหาแฟน แต่ว่าตม.ติดตม.แล้วถูกส่งกลับ ก็เลยขอจดทะเบียนสมรสแล้วก็จะยื่นวีซ่าไปหาสามีถ้าในกรณีนี้นะคะมันมีเหตุผลที่มากพอมากขึ้น เพราะว่าตอนแรกไปเนี่ยจะไปเยี่ยมแฟน แต่ครั้งนี้คุณจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะคะในกรณีนี้โอกาสการผ่านก็จะเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันชัดเจนในทางกฎหมายมีใบสมรสเนาะหรือบางคนนะคะ เช่นดิฉันไปแล้วติดตม.แต่ฉันอยากจะไปท่องเที่ยวจริงๆ ก็เลยกลับมายื่นเป็นตัววีซ่าท่องเที่ยวก็ขึ้นอยู่กับนะคะเอกสารของน้องค่ะว่าน้องมี statement นะคะน้องมีหน้าที่การงานที่ชัดเจน น้องมีที่มาของรายได้ ถ้ามีนะคะก็จะมีโอกาสผ่าน แต่ถามว่าประวัติที่เขาเห็นน่ะเขาก็เอามาพิจารณาร่วมนะคะ ดังนั้นการยื่นวีซ่าในคนที่เคยไปแล้วติดตมเนี่ยโอกาสการผ่านเนี่ยก็ถือว่ามีประวัติเสีย ถามว่ามีโอกาสไหมมีนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้เยอะ ดังนั้นใครที่อยากจะยื่นก็ต้องเตรียมเอกสาร เตรียมหลักฐานให้มากพอนะคะ ในด้านของความน่าเชื่อถือหน้าที่การงานการเงินที่ เราจะไม่ไปโดดวีซ่าบ้านเขาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแฟนคนเกาหลีนะคะ คุณบอกว่าคุณจะไปเยี่ยมแฟนนะคะ แต่ว่าไปถึงนะคะตม ก็มีหลายเคสเนาะที่ตมไม่ฟัง ถ้าคุณมีแฟนแล้วเขารักคุณจริง คุณก็ไปจดทะเบียนสมรสแล้วยื่นวีซ่าแต่งงานมา กรณีแบบนี้ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเนาะดังนั้นใครที่นะคะจะไปหาแฟนที่เกาหลี ถ้าจดได้มาดามแนะนำให้จดทะเบียนสมรสนะคะ วันที่คุณเดินทางเข้าไปเนี่ยคุณใช้ใบสมรสเกาหลีเนี่ยเข้าไปโชว์กับตมว่าคุณเนี่ยมีสามีคนเกาหลีนะคะ ในกรณีนี้แม้ติดตมนะคะ ก็ ออกมาได้สูงนะคะ แล้วมันก็สามารถบินได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วยังไงนะคะ ก็ต้องจดแล้วก็ต้องยื่นวีซ่าแต่งงาน ใช้วีซ่าให้ถูกประเภทอีกเนาะถ้าใช้ KETA บินบ่อยเนี่ยก็ติดตมได้เหมือนกันนะคะ คือใน 1 ปีเนี่ย KETA เนี่ยสำหรับคนมีสามีเกาหลีนะคะ ไม่ควรจะบินเกิน 2-3 ครั้ง ถ้ามากกว่านั้นนะมันเสี่ยงที่จะติดตมและปฏิเสธให้เข้าเลยให้กลับไปยื่นวีซ่าแต่งงานอย่างเดียวเลย แบบนี้ก็มีเช่นกันเนาะเอาเป็นว่านะคะ ถ้าสำหรับคนที่ติดตมถ้าไปแล้วติดนะคะ ไม่มีเอกสารไม่ต้องยื่นค่ะ และน้องก็จะไปอีกไม่ได้นะคะ จนกว่าน้องกลับมาเนี่ย KETA ของน้องที่มันถูก approve ไปแล้วเนี่ยมันจะถูกยกเลิก น้องจะต้องลงใหม่นะคะ จนกว่า KETA จะผ่าน ถ้าผ่านแล้วถึงจะบินได้อีกครั้ง และก็ต้องไปลุ้นเอาที่หน้าด่านตมอีกว่าฉันจะถูกปฏิเสธส่งกลับอีกไหมนะคะ มันมีความเสี่ยงทุกอย่างเลย หรือถ้าอยากจะยื่นวีซ่าแล้วยื่นแล้วเนี่ย เสี่ยงไหมที่จะติดตมอีกนะคะ จริงๆแล้วก็มันก็เสี่ยงอยู่ดีเนาะไม่มีอะไรที่จะการันตีได้100%นะคะสำหรับการยื่นวีซ่าแล้วจะไม่ติดตมโดยเฉพาะตัววีซ่าท่องเที่ยวเนาะถ้าเทียบในสถิติแห่งวีซ่านะคะวีซ่าที่ไปนะเกาหลีแล้วติดตมถูกส่งกลับมากที่สุดนะคะ ถ้าเทียบกับประเภทอื่นๆนะคือประเภทของท่องเที่ยวค่ะ แม้มีวีซ่าก็ติดตมส่งกลับเช่นกันนะคะ ถ้าจะให้ดีมีใบสมรสนะคะ มีเอกสารทางกฎหมายชัดเจนแบบนี้ติดยังไงก็ออกได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือผ่านเข้าไปได้ เอาเป็นว่าใครสนใจงาน KETA งานวีซ่างานจดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลี แต่น้องก็มีแฟนมาเองนะคะ อันนี้มาดามรับทำใครสนใจก็ทักมาที่ contact ของมาดามได้เลยค่ะ